น่าจะพอแหละพี่ไอซ์พี่รีบไปเถอะเดี๋ยวมีคนมาเห็น พี่ไอซ์พี่ไปออกประตูด้านหลังนะมันไม่มีคนเฝ้าอ่ะ ขอโทษนะคะคุณนาย ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าคุณนายนั่นแหละ น้ำชาได้แล้วค่ะคุณนาย
ร้อน นี่ถือยังไงของเธอฮะเห็นไหมว่าชุดน้ำชาของฉันมันแตกหมดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษค่ะแต่ว่าคุณนายเป็นคนปัดตกเองนะคะ
นี่กล้าดียังไงฮะมาเถียงฉันเป็นแค่แม่บ้านมาเถียงเจ้านายอย่างฉันได้ยังไง แล้วชุดน้ำชาของฉันมันแตกหมดแล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ยจำไว้เลยนะว่าเธอเป็นคนผิด
แต่ว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแตะอะไรทั้งนั้นแหละรู้ไหมว่าชุดน้ำชาเนี่ยมันแพงกว่าเงินเดือนของเธอซะอีกเพราะฉะนั้นฉันจะหักจากเงินเดือนของเธอทั้งหมดโทษฐานที่เธอเนี่ยทำชุดน้ำชาของฉันแตก
คุณนาย
ลบ บิวอาหารเช้าได้หรือยังเนี่ยหิวจะตายอยู่แล้ว
ค่ะได้แล้วค่ะ อาหารเช้าได้แล้วนะคะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟให้นะคะ
ก็รีบๆเสิร์ฟสิมัวทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วเนี่ยอะไรเตรียมอาหารเช้าแค่นี้มันต้องนานขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ขอโทษค่ะไว้คราวหลังเนี่ยฉันจะทำให้เร็วกว่านี้นะคะ
รู้ตัวก็ดีแล้ว เออแล้วก็ขึ้นไปเอายาพ่นหอบหืดข้างบนให้ฉันด้วยอยู่บนหัวเตียงอะ
ได้ค่ะ
คุณแอนครับ
นี่แกเป็นใครอะ ฉันถามว่าแกเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงฉันถามว่าแกเป็นใคร นิวไอหมอนี่มันใครอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพอดีผมเข้าห้องน้ำที่หลังบ้านผมเห็นผู้ชายคนนี้ทำท่าทางแปลกๆผมก็เลยเอาตัวมาให้คุณแอนครับ
ปากไม่มีพูดหรือไงฮะฉันถามว่าแกเป็นใครฮะ
ไอ้
บิล
อย่าทำอะไรเขาเลยนะคะ คือ เขาเป็นสามีฉันเองอะค่ะ
สามีเธอ แล้วเข้ามาทำอะไรในบ้านฉัน นิวดูสิว่ามันซ่อนอะไรไว้ในผ้า
ครับ
บิว
ทำไมวะ
นี่มันข้าวสารนี่ พวกแกขโมยข้าวสารฉันเหรอฮะ
คุณนายคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เลยอะแต่ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณนายหักเงินฉันทั้งเดือนน่ะ ฉันก็เลยต้องขโมยข้าวสารเพื่อประทังชีวิตอะค่ะ
แกดังหัวขโมยนิวโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
อย่านะคะ อย่าแจ้งตำรวจนะคะ แค่นี้เราสองคนก็เดือดร้อนมากพอแล้วอะค่ะ ฉันขอร้องแหละนะคะ
ฉันไม่สน ไหนดูซิว่าแกเนี่ยขโมยอะไรของฉันไปอีก เฮ้ย ขาแก
อย่าทำอะไรสามีฉันเลยนะคะ สามีฉันเกิดอุบัติเหตุทำให้ขาขาด แล้วก็เลยทำให้เขาตกงานนะคะ ส่วนฉันก็ท้องแก่อีกด้วยอะถ้าไม่ใช่เพราะแบบเนี้ย ฉันคงไม่ต้องขโมยข้าวสารเพื่อประทังชีวิตหรอกนะคะ ได้โปรดยกโทษให้เราเถอะนะคะ ฉันขอร้องแหละนะคะ
ผมก็ ขอร้องด้วยอีกคนนะครับ เมตตาพวกเราเถอะนะครับ
เอาไงครับคุณแอน เมียก็ท้องแก่ผัวก็ขาขาด ผมว่าปล่อยพวกเขาไปดีกว่านะครับสงสารพวกเขา
ฉันไม่สนใครจะท้องหรือว่าใครจะขาขาดเนี่ยไม่ใช่ญาติฉันสักหน่อยทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิดใครใช้ให้พวกแกเนี่ยเข้ามาขโมยข้าวสารในบ้านฉันล่ะนิวโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้
คุณนายครับ คุณนายอย่าจับเมียผมเลยนะครับ เห็นแก่เด็กที่กำลังจะเกิดด้วยนะครับ ถ้าคุณนายจะจับใคร ก็จับผมคนเดียวก็พอครับ
คุณแอนครับ ผมเห็นด้วยนะครับ ปล่อยคนท้องไปเถอะนะครับคุณแอน
ก็ได้ ฉันจะปล่อยคนท้องไปก็แล้วกัน แต่โทษฐานที่แกทำผิดขโมยข้าวสารฉัน ฉันจะไล่แกออกส่วนแกเนี่ยก็เตรียมตัวไปติดคุก
ไอ้ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นยังไงอะ
ไม่เป็นไร ผมสัญญานะ ว่าผมจะรีบออกมาดูแลคุณกับลูกอะ
ฮัลโหล ว่าไง แกหาแม่บ้านได้หรือยัง อะไรนะ แกยังหาไม่ได้อีกเหรอ ฮะ ไอ้นิว แกรีบไปหามาให้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าแกหาไม่ได้เนี่ย ฉันจะให้แกเป็นแม่บ้านแทน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันก็จะไล่แกออก เข้าใจไหม เฮ้ย เซ็งจริงเลย เฮ้ย มือถือฉัน บอกให้ปล่อยไงปล่อยบอกให้ปล่อยไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยนุ้ย
ไม่ปล่อยเลย ไม่ปล่อย ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้โทรแจ้งตำรวจทีค่ะ ไอ้โจรนี่มันขโมยโทรศัพท์ฉัน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย โอ้ยไม่น่าปล่อยให้รอดไปได้เลย โอ๊ย โอ๊ย อย่าพ่นอย่าพ่นฉันนะอย่าพ่นฉันอย่าพ่นฉันไปไหน เฮ้ยอย่าพ่น เฮ้ยอย่าพ่นฉันอย่า พ่น อย่าพ่น อย่าพ่น
เฮ้ย คุณ โอ๊ย คุณ โอ๊ย ค่อยๆลุกนะ โอ๊ย คุณ
อย่า
คุณนาย
อย่าพ่นฉัน
โอ๊ย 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 ค่อยๆลุก โอ๊ย โอ๊ย
บิว
ถ้าคุณไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
บิวเดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรอะคะ
เออบิวเธอช่วยฉันทำไมอ่ะทั้งที่ฉันทำให้ครอบครัวของเธออะต้องเดือดร้อน
ฉันช่วยคุณทำไมงั้นเหรอ ฉันตอบให้ก็ได้
ทำไมเหรอ
เพราะว่าฉันไม่ได้ใจร้ายใจดำ
บิว ฉันขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยชีวิตฉันอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าหายกันกับที่คุณเนี่ยไม่จับฉันเข้าคุกตามสามีฉันไป ถึงแม้เรื่องเนี่ย ฉันจะไม่ได้เป็นคนเริ่มก็ตาม ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคุณหักเงินฉันจนหมด เพราะว่าไอ้แก้วน้ำชาที่คุณเป็นคนทำแตกเองอะ ฉันก็คงไม่ต้องขโมยข้าว สามีของฉันก็ไม่ต้องติดคุกแบบนี้หรอก
ฉันขอโทษนะ
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยว เธอจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะไปหาสามีฉัน
ฉันไปด้วย
ไปทำไม
ให้ฉันได้ไถ่โทษความผิดที่ฉันทำกับครอบครัวเธอเถอะนะ
นี่ คุณ
ฉันจะไปประกันตัวสามีเธอ
พี่ไอซ์
บิว บิวกับลูกสบายดีไหม
พี่จะได้ออกมาอยู่กับฉันกับลูกแล้วนะ
ฉันขอโทษ ฉันรู้ว่าเธอคงจะโกรธฉันมาก แต่ว่าเธอไม่ต้องให้อภัยฉันก็ได้ ฉันรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะมันคือความผิดที่เกิดขึ้นจากตัวฉันเอง
อะไรโดนใจคุณให้มาประกันตัวผมแบบนี้ครับ
ก็เพราะว่าเมียของคุณเธอช่วยชีวิตฉันไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันคงตายไปแล้ว ทั้งๆที่ฉันทำไม่ดีกับคุณ แต่บิลเนี่ยก็เลือกที่จะช่วยชีวิตฉัน ฉันก็เลยอยากใช้โอกาสที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ชดใช้ความผิดแล้วก็ได้ทำความดีด้วย
แบบนี้นี่เอง
ฉันดีใจนะคะที่คุณคิดได้แล้วก็อยากปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ
บิล ถ้าเกิดว่าเธอไม่ว่าอะไรเนี่ย เธอกลับไปเป็นแม่บ้านให้ที่บ้านฉันเหมือนเดิมก็ได้นะ เออ ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยอาจจะยังไม่ไว้ใจว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วจริงๆ แต่ฉันคิดไว้ว่าถ้าเธอตอบตกลงเนี่ย ฉันจะเพิ่มเงินเดือนเป็น2เท่าจากเดิมที่เธอเคยได้
นี่ คุณพูดจริงๆเหรอคะ
ฉันพูดจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันพอจะชดเชยให้พวกเธอได้อะเอออีกอย่างหนึ่งเธอก็ใกล้คลอดแล้วนี่ เธอต้องใช้เงินมากไม่ใช่หรอ ฉันขอร้องนะ เธอกลับไปเป็นแม่บ้านให้ฉันเถอะนะ นะ
ถึงกับต้องขอร้องกันเลยเหรอคะ
คือว่าฉันหาแม่บ้านมาพักหนึ่งแล้วอะแต่ก็ไม่มีใครทำงานบ้านเก่งเท่าเธอเลยนะบิล แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่บ้านคนอื่นอะก็คงไม่อยากทำงานกับเจ้านายแบบฉันน่ะ
ถ้าคุณสัญญาว่าคุณจะไม่กดขี่ฉันไม่เอาเปรียบฉันแล้วก็เป็นเจ้านายที่ให้ความยุติธรรมแก่ลูกจ้างเนี่ยฉันก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานกับคุณค่ะ
ฉันสัญญา เราจะเขียนสัญญาขึ้นมาใหม่ก็ได้ ฉันไม่มีปัญหา
งั้น ตกลงค่ะฉันจะกลับไปทำงานกับคุณ
ขอบคุณนะบิว ขอบคุณเธอสองคนมากๆเลยนะ
ไป
โอ๊ยปล่อย
ไป
โอ๊ย
มองอะไร
เปล่าเปล่า
ไปนั่งเลยไป
โอ๊ย
มาดิ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย โอ๊ย
คุณลูกค้าดูเมนูไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมมารับออเดอร์
ละเมอโฮมคราฟต์คาเฟ่ น่ากิน ใช้ได้นะ ทำอะไรอ่ะ อย่าให้รู้นะว่าเล่นตุกติกอ่ะ ไม่งั้นเจ็บตัวแน่
เฮ้ย มือถือ ของใครวะเนี่ย ทำไมมาอยู่นี่ คุณลูกค้าต้องการสั่งอะไรรบกวนจดมาได้เลยครับ
เดี๋ยวฉันสั่งเอง เป็นพนักงานเนี่ยให้ลูกค้าเขียนเองได้ไงฮะ
ขอโทษครับ งั้น รบกวนสั่งมาเลยครับ
ฉันเอาคะน้าหมูกรอบไข่ดาวพิเศษแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวเย็นๆแก้วหนึ่ง
แล้วคุณผู้หญิงล่ะครับ
เออ
เอาเร็วๆสิจะสั่งอะไรก็สั่งมา
ฉันเอา ช่อม่วงค่ะ แล้วก็ วานิลาไอศครีมหนึ่งค่ะ
ช่อม่วงครับ วานิลาไอศครีมนะครับ
แล้วก็
เอ้ย นี่จะสั่งอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยฮะ
ฉันขออีกแค่เมนูเดียวนะคะ
เออเร็วๆรีบสั่งหิวไส้จะขาดอยู่แล้ว
เอาเป็น ยอดคะน้า ผัดน้ำมันหอยค่ะ
คุณผู้ชายสั่งเป็นคะน้าหมูกรอบไข่ดาวแล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับ ส่วนคุณผู้หญิง เป็น ช่อม่วง วานิลาไอศครีม แล้วก็ยอดคะน้าผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวรออาหารประมาณ 15-20 นาทีนะครับ
เดี๋ยว ด้วย
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณตำรวจ มีผู้หญิงต้องการความช่วยเหลือครับ คาดว่าน่าจะโดนจับตัวมาครับ
<laughs> ขอโทษครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
คือว่า
อ๋อก็ไม่มีนี่ครับ ว่าแต่นี่คุณถามทำไมเลยครับ
<laughs> พอดีผมเห็น คุณผู้หญิงมีท่าทีแปลกๆอะครับ ไม่ทราบว่า คุณสองคนนี้ เป็นอะไรกันเหรอครับ
อ๋อ คือพวกเราเป็นสามีภรรยากันนะครับ ใช่ไหม คุณบอกเขาไปสิ ว่าเราเป็นสามีภรรยากัน
เออคือ
บอกเขาไปสิครับ
ใช่ค่ะ เราสองคนเป็นสามีภรรยากันค่ะ
เห็นไหมครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่คุณคิดว่าผมเนี่ยหน้าตาเหมือนคนร้ายขนาดนั้นเลยเลยครับ
อ๋อ เปล่าหรอกครับ ยังไง ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ไม่พอใจ
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ เพราะว่าผมเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วครับ เอาเป็นว่าผมขอ cancel order อาหารที่ผมสั่งไป ที่รัก เราไปกินอาหารร้านอื่นกันเถอะ
คุณมดครับ ผู้หญิงกับผู้ชายโต๊ะนี้ หายไปไหนแล้วครับ
เขาออกไปแล้วอะ เผอิญผมไปถามคำถามที่เขาไม่ค่อยพอใจเขาเลย พาภรรยาออกไปแล้ว
โอ้ยแย่แล้วครับคุณมด คุณผู้หญิงคนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย
ฮะ
เธอขอความช่วยเหลือผมอยู่ครับผมกำลังรอตำรวจมาที่ร้าน ว่าแต่เธอออกไปนานหรือยังครับ
เพิ่งออกไปสักครู่นี่เองนะ
งั้น ผมขออนุญาตตามไปช่วยเธอนะครับ
ไปไปก่อนเดี๋ยวฉันรอตำรวจเอง
ครับ
โอ๊ย ปล่อยฉันนะปล่อยโอ๊ย
โอ๊ยบอกให้เงียบไงวะ ถ้าแกไม่เงียบเนี่ย เดี๋ยวฉันจะทำให้แกหุบปากเองเอาไหม
ไม่นะ ฉันกลัวแล้วค่ะ
กลัวอยู่เฉยๆดิวะ
ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอร้องแหละนะ
ฉันจะปล่อยแกก็ต่อเมื่อ หลังจากที่ฉันได้เงินค่าไถ่เว้ย
เฮ้ย ปล่อยผู้หญิงคนนี้นะ
นี่ แกเป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ย ยุ่งอะไรด้วยวะฮะเรื่องของผัวเมียเสือกอะไรด้วย
ไม่จริงนะคะเราสองคนไม่ใช่ผัวเมียกันอะเขาเป็นโจรเรียกค่าไถ่อะ
หุบปาก
ค่ะที่รัก กำลังกลับแล้วค่ะ ได้ค่ะเจอกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หยุดอย่าขยับ ส่งของมีค่าออกมาให้หมดเร็ว อยู่เฉย
คุณคะฉันกลัวแล้วค่ะคุณอยากได้เหรอคะเอาไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย ใจเย็นๆนะคะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เร็วๆ
แป๊บนึงค่ะรีบอยู่ โอ๊ย เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
โทรศัพท์ด้วย เอามา
บิว บิว เกิดอะไรขึ้นกับคุณอ่ะคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วยด้วยค่ะช่วยฉันด้วยค่ะ
ดูท่าน่าจะรวยไม่เบาเลยนะเนี่ย จับไปเรียกค่าไถ่สัก 4-5 ล้านเนี่ย คงไม่ว่ากันนะ <laughs> เดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ทำตามที่ฉันบอกซะถ้าไม่อยากตายอ่ะไป จะตกติกเลย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไอ้กูบอกให้มึงหุบปากไง
อย่านะเว้ย
กูบอกให้มึงปล่อย ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัว
แกน่ะต้องปล่อย
ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เชี่ยตำรวจ ไอ้แม่ไอ้ปล่อยกูปล่อยกูนะเว้ยกูบอกให้มึงปล่อยกู เพราะมึงคนเดียวทำกูเสียแผน
แล้วก็ไปทำแผนใหม่ที่โรงพักกันแล้วกันไป
ปล่อยกูกูไม่ไป